สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดกำแพงแลงนะฮะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็เป็นวัดหนึ่งที่สวยนะฮะ ในจังหวัดเพชรบุรีนะทุกคน บูรณะแนวกำแพงเมื่อปี 2564 นี้เองนะฮะ ก็เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็สวยดีนะฮะ เพื่อนๆดูสิ สวยมากๆ มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะฮะ เข้าไปก็จะเจอกับหลวงพ่อเทพประสิทธิ์นะครับ อากาศร้อนมากตอนนี้นะฮะ ช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อนิลนะ เที่ยงๆบ่ายๆอากาศจะร้อนนะฮะ แต่ว่าเช้าๆอากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเพชรนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่สวยนะฮะ สำหรับวัดนี้นะฮะ วัดกำแพงแลงนะฮะ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาเที่ยวได้นะ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ก็เข้ามาด้านในพระอุโบสถนะฮะ ข้างนอกร้อนมากนะครับ ถ้าเป็นเที่ยงๆบ่ายๆอากาศก็จะร้อนแบบนี้นะฮะ ด้านในก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ พระพุทธวจนะนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นพระเจ้าชัยวรมันที่ 7นะครับ ด้านนี้ก็มีพระนางจามเทวีนะฮะ บรรยากาศภายในวัดก็เงียบสงบดีนะฮะ ตอนนี้ก็จะไปที่อื่นแล้วนะฮะ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ